คัมภีร์เก่าแก่บอกไว้ว่าผู้ใดครอบครองอำนาจมืดนั้น ผู้นั้นจะสามารถควบคุมจิตใจของมนุษย์ได้ แต่กรรมที่ตามมาหนักหนาสาหัสจนกว่าจะรับได้ และเรื่องราวทั้งหมดนี้อยู่ในคัมภีร์ที่เหล่าวีรบุรุษได้เขียนไว้ลงใน Minecraft Stranded 2 Revenge of Night Warrior ความเดิมตอนที่แล้วใน Minecraft Standard Story
เรื่องใหญ่แล้วครับ ฮีโร่บลายนั้น กลับมาแล้วครับท่าน
ไปแจ้ง assassin ให้รับรู้เรื่องนี้ ให้เขาจัดการเรื่องนี้เขาเก่งและเขาชำนาญ ไปตามหาเรเว่นไม่ใช่สิลูกศิษย์ของเรเว่นนะแล้วนายจะทำยังไงต่อ
เราน่ะก็จะไปฆ่ามันเพื่อล้างแค้นให้กับอาจารย์เรเว่นของเรานะสิ
นี่นะ <laughs> ข้าไม่มีทางตายหรอกนะ ยังไงซะ ข้าจะส่งสารนี้ ถึงลูกศิษย์เลเว่นให้ได้ จริงสิ ฝากหน่อยแล้วกันนะเพื่อนยาก
จดหมายอะไรกันไหนดูหน่อยสิ สารจากทางหลวงบอกว่าฮีโร่บลายฟื้นคืนชีพแล้ว เป็นไปไม่ได้
แย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้วครับท่านครูเศษ assassin โอ้ย assassin
มีอะไรพูดจาดีๆใจเย็นๆก่อนแล้วค่อยพูดเอาว่ามาเกิดอะไรขึ้นว่ามาสิ
Assassin เขา
2 ปีก่อนหน้านี้
เอาละสิน
วันนี้เป็นวันฝึกหนักของแกแล้วถ้าแกอยากเป็น warrior ที่เข้มแข็งแกก็ต้องฝึกหนักแบบนี้ล่ะ ได้ครับท่านอาจารย์เรเว่น ผมจะเป็น warrior ให้ได้เลยครับ เฮ้ย เยอะ นี่นะนี่เยอะเยอะเยอะ เยอะเยอะ เยอะเฮ้ยยังไม่ดียังไม่ดีให้แรงแรงอีกเร็ว ท่านอาจารย์ครับ ผมพร้อมแล้วนะครับที่จะเป็น warrior นะครับผมไม่อยากฝึกอีกแล้วครับ ไม่ได้แกยังไม่พร้อมที่จะเป็น warrior แกยังไม่ดีพอ กลับไปต่อซะ ไปฝึกต่อ เฮ้ยไอ้พวกนี้ เอาอีกเอาอีกให้แรงกว่านี้ อีกอีกเฮ้ย
ท่านอาจารย์เรเว่นครับผมแอชลี่ผมมาฝึกแล้วครับ
แกยังฝึกไม่ได้แกยังตื่นสายแกไม่มีความรับผิดชอบ ไปซะไปไหนก็ไปเลย
ครับ นอนกันหมดแล้ว เราฝึกตอนกลางคืนก็ได้ ไม่น่าเชื่อเลยว่ายังจำได้อยู่นะ อาจารย์เรเว่น
เฮ้ยแอชลี แกอยู่ตรงนี้นี่เอง
มีอะไรให้ข้ารับใช้ท่าน Dark Lord สกิป ข้าจะรับใช้ท่าน
ตอนนี้ศิษย์ของเรเว่นมันมาที่เมืองละแกต้องไปกำจัดมันซะอย่าให้มันมาหาข้าได้เป็นอันขาด
ได้ครับ
แน่ใจเลยว่าที่นี่นะ
น่าจะใช่ที่นี่แหละ
เฮ้ยแกมาผิดที่แล้วละฉันให้แกเข้าไม่ได้หรอกนะที่นี่นะฮะ
เฮ้ยมาถึงก็เจอยามกวนซะละ
ข้าชื่อทาเรียสข้าเป็นนักธนูศิษย์ของเรเว่น
เรเว่นเรเว่นอะไรข้าไม่รู้จักหรอกนะ ไอ้พวกม่วนนี่เมย
อาจจะเป็นพวกมั่วนิ่มก็ได้นะ
ใช่น่าจะเป็นพวกม่วนนิ่มแล้ว
พวกมันไม่ยอมเชื่อเลยทาเรส
บ้าเฮ้ยไม่มีใครเชื่อเลยเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทาเรสลูกศิษย์เรเว่นงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นก็ ฝ่าบาทครับฝ่าบาทครับ ครับคุณฝ่าบาท
กลับทูลฝ่าบาท
เอาท่านครูเซดท่านพาใครมาแล้วเนี้ยแล้วพวกนี้คือใครเนี่ย
พวกนี้ก็คือลูกศิษย์ของเรเว่นครับ กระหม่อมพบเขาอยู่ที่หน้าเมืองของเรานะครับ คนด้านขวาของฝ่าบาทเขาชื่อทาเรสเป็นนักธนูลูกศิษย์ของเรเว่นครับส่วนด้านซ้ายผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเขาน่าจะเป็นผู้ติดตามกันเมื่อกี้บอกรู้
ดีมากท่านครูเซด ยังไงซะเราก็ได้เตรียมแผนการไว้เรียบร้อยแล้วจะเริ่มตอนไหนก็บอกนะ
โอ้ยคอเคล็ดมาผิดเรื่อง
อะไรนะ คอเคล็ดอะไรคอเคล็ดอะไร ไม่ไหวเลย ใครปล่อยให้เฉลยคนบ้ามาเดินแถวนี้ ว่าไงท่านครูเสดท่านพร้อมที่จะรับแผนการนี้ไหม
พร้อมครับฝ่าบาท ที่เจ้าทั้งสองยืนอยู่ตรงนี้ก็คือโรงตีดาบเพราะฉะนั้นแผนการของเรา เราต้องกำจัดฮีโร่บลายโดยการใช้อาวุธที่แข็งแกร่ง เนี่ยดูได้เลยด้านบนนั่นนะ
โอ้ย
โห
ดาบเยอะเป็นบ้าเลย
ดาบเยอะจังเลยแฮะ
นะขาดไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีช่างตีดาบที่ชำนาญ
สวัสดีครับ
อาวุธที่เจ้าเห็นล้วนแต่ตียากทั้งนั้น
แค่หาเพชรมาคราฟก็จบแล้ว
ใครพูดว่าเดี๋ยวจับขังคุกเลย
ใครพูดเมื่อกี้
เออจริงสิเผอิญว่าผมมีสิ่งนี้นะครับ
โดน ไม่น่าเชื่อเลยนะครับเนี่ยมันเป็นลูกแก้วที่หายากพอสมควรเลยนะครับเนี่ย ถ้าเอามาแล้ว ก็สามารถทำอาวุธได้เลยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นของจริงหรือเปล่านี่สินะครับ
ถ้าเป็นอย่างที่ท่านบอกเราก็สามารถจัดการฮีโร่บลายได้สินะครับ เพราะว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์เรเว่นได้ให้ผมไว้ เขาบอกว่าสิ่งนี้อาจจะช่วยเราได้นะครับ
ถ้าเป็นอย่างนั้นอย่างที่ท่านทาริสบอกเราก็สามารถทำอาวุธได้จากลูกแก้วสินะครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วอาวุธที่เราทำมาก็สามารถสู้กับฮีโร่บลายได้สินะครับเนี่ย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ผมก็จะลองทำดูนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่า โปรดติดตามตอนต่อไป
ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าออกไปที ท่านทาเทียส